โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะวันนี้มาอยู่ผมครั้งนับ ByFlukeZo นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นในเกมของ Gartic.io นะครับซึ่งมันเป็นเกมวาดรูปที่ฮามากนะครับ
กระติกน้ำนะครับผม
อันนี้เราก็มาเล่นกัน3คนนะครับซึ่ง
ตี
สี่ครับสี่ครับ
สี่มันมีเพิ่มมาอีกคนนึงเดี๋ยวรอมันเข้ามาก่อนนะครับก็หัวข้อในวันนี้ก็คือหัวข้ออะไรวะ
ช็อกโกแลต
โอ้
เอา <laughs> ไม่ใช่
สิ่ง
หัวข้ออะไร
ของสิ่งของ
หัวข้อสิ่งของนะครับก็ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะว่ามันจะเป็นไงปะ
ไปแล้วนะโอ้โห
มา <laughs> คนแรก
โคตรง่ายครับไม่จะโม้หรอกนะแต่แบบอย่าเพิ่ง
ห้ามใบห้ามใบนะ
นะน้องๆใจเย็นนะ
ใช้คำใบ้ในเกมได้
มึงกดคำใบ้ในเกมได้
อันนี้คือสิ่งของใช่ไหมเนี่ย
โคตรง่าย โคตรง่ายง่ายแบบง่ายไร้ที่ติ
อันนี้หมวดอะไรอ่ะ
สิ่งของ
สิ่งของ
สิ่งของใช่ปะ
อ๋อ
สิ่งของสิ่งของ โคตรง่ายมึงใช้กันทุกวี่ทุกวัน
อะไรวะ
เดี๋ยวแรงเงาให้ด้วยอ่ะ
เอ้า
อะไรวะ อันนี้ปะวะ เอาไม่ใช่อ่ะ
โอ้โห
กูรู้แล้ว
อยู่
อะไรวะ
ผิดกว่าที่เดียว
เอ้าไม่ใช่เหรอ
นี่ นี่ปะนี่ปะ เอาไม่ใช่
โอ้โห โอ้โหโคตรง่าย
อะไรวะ
ใช้กันทุกวัน
ใช้กันทุกวัน
ไอ้กันทุกวันเลยอ่ะ
ไม่หรอก มันใช้แค่กาสิ่งนี้เว้ย
ฮะ
อะไรวะ
อันนั้นแหละรู้
อ๋อ
อันนั้นคืออะไรอ่ะ
เอ้า
เขียงไอ้เหี้ย
ไม่นึกว่ามันมีด
มันคืออะไรอ่ะอันนั้นอ่ะ อะไรวะ
ง่าย
ไม่ของอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรด้วยจริงเหรอ
เอา ไม่รู
ไม่รู้ใบ้คำดิแบมา
้ มันคืออะไรอ่ะ
อ๋อ รู้แล้วรู้แล้ว
อ๋อรู้แล้ว โอ้มึงก็วาดสีดีๆน้อย
โอ้มึงก็ว่าสีดำโอ้
กูก็ไม่รู้นี่
เอ้ามันเป็นปอกมันคือปอกหรือมันยังไม่ปอกกูถามจริง
<laughs> อันนี้เราเอากี่คะแนนเนี่ย
อืม
150มั้งจำไม่ได้ว่ะกดมาซื้อ
150 หรอ ได้อยู่
อะไรอ่ะ ปอกแรก
อะไรเนี่ย
ปอกแรกบอก เฮ้ยทำไมเป็นช้าง
อะไรเนี่ย หมี อะไรวะ
อะไรวะ อะไรอ่ะ มันเป็นของนะอ๋อกูเลิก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  นี่ไง
อะไรวะ
มันยำมันยำคล่องแคล่วว่องไว
มันคืออะไรอ่ะ
มึงไม่รู้จริงเหรอ
ง่าย
ไม่รู้จัก
เออนั่นแหละแล้วบิตคอยเลยนะ
ๆอ๋อ
เออ ไอตรงเนี้ยมันไม่จำเป็นต้องเป็นไอตัวนี้หรอก
มันคืออะไรวะ
แต่มันเป็นช่องใส่ไอ้นี่
โอ้น้องรู้แบบจริงเหรอวะ
มันคืออะไรอ่ะ
ช็อกโกแลต
มันง่าย
โอ้
ลองวาดตัวอื่นดีวาดตัวอื่นดิ
ไปหาแล้วหมดเวลาไอ้
ไม่รู้จัก
โอ้
โอ้โหมึงไม่เคยหยอดเลยแน่เลย
ไม่รู้จัก
ไม่
พอแล้วอ่ะ
ไม่รู้จักมันคืออะไร
แล้วเราเฉลยเดี๋ยวมึงอ๋อเลย
โอ้ มันก็อยู่บนหัวนอนคุณเนี่ย
เออ
มึงก็น่าจะวาดอันอื่นอันนี้เลยอันนี้เลยอันนี้เลย
ช็อกโกแลตอีกแน่เลยว่า
กูเนี่ยอันเนี้ยกูเลย อ่ะ แป๊บนึง
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยกูรู้ละไอ้เฟิร์สรู้แล้ว นี่ไงโทษที
อ่ะ
อ๋อ
อะไร
ไอ้เหี้ยกูมัวแต่ดู story
อ่ะอะไร
เอ้า
อะไร
มันเขียนยังไงวะ
เอ้า
มึงเขียนไม่เป็นเหรอ
มันก็ถูกแล้วไม่ใช่หรอ
อ่ะ อะไรวะ
อ๋อ
อ๋อ
อืม ไว้กอไก่สองตัว
มาคำตอบคือปากกา นะครับ
คำตอบคือช็อกโกแลต
กูเขียนอะไรวะปากา
อันนี้ง่าย
อะไรวะ
ใช่กูดูไม่รู้เรื่องเยี่ยม
อ๋อ
มันคืออะไรอ่ะ
เอาไว้ลงเอาไว้ลงเอาไว้ลงหรือเปล่า
อ๋อ
อ๋อ
อันนี้ไม่ใช่
ๆรีโมทเกม
รู้ละเรียบร้อยโทษทีโคตรเก่ง
ปึ๊บอ่าถูก
โห ผลงานชิ้นเลิศ
ถูกว่าถูกว่า ไหนลองนี้ลองนี้
ทีวีตู้เย็น
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยนี่อันนี้นี่เอาไม่ใช่ดิ
ยังลบยังลบ
เสียงว่าสั้น เออไอ้เว้ยไอ้
ไอ อะไรวะ
จริงว่ะ
อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้วของจริงกูอะ
จริงว่ะ
อ่า
อะไรวะ
<laughs> รู้แล้วอย่างดี
มึงต้องวาดกระจกหน่อยเฟิร์ส
เนี่ยกระจกเอ้ยมันต้องฟ้าดิ
เออ สีสี สีขาวก็ได้สีเทาหรือสีขาวตัดมึงเงี้ย
โอ้ย โคตรจ้าบ
อันนี้เอาไว้สีกันอะ
อะไรสี่
กูรู้ละ
อ๋อรู้แล้ว
เอ้า
ข้องคนแรกครับ
ไอ้นี่ดูดีมึงอะ
เอาไอ้เฟิร์สมึงอะไรเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
เว้ย
ไอ้เฟิร์สมึงอะไรเนี่ย
กูไม่ได้บอกรูป
ไอ้เวน เอาอันเนี้ยเปิดทุกวัน เปิดทุกวัน ที่อยู่บน เดี๋ยวมันนึงนะเสริมสีหน่อย ผมก็อาจจะวาดรูปไม่ค่อยสวยนะครับ
เนี่ย นี่ไง
คนดูก็อย่าไปใส่ใจ
โทษทีคนแรกครับ คนแรกก็แบบจะอลังการหน่อยนะ
อะไรกันเลย เอ้าทำไมมันวาดไม่ได้อะ
ไข่ดาวไข่ดาวมันเป็นสิ่งของเหรอวะ
ไม่ใช่
คนดูดี
<laughs> แล้วเป็นตอบไข่ดาวเหรอ
ก็มันเหมือนนะตอนแรกอะ ก็ตอบไปก่อน
อันนี้สิ่งจำเป็นมากอ่ะ ใช้กันทุกคน
รู้ละ อันนี้แน่นอน
อันไหนอะ
นี่เอาไม่ใช่อ่ะ
อ๋ออะไรวะ
อ๋อ กังกี
คนแรกครับ
เออคนสองครับ
โอ้ยพิมพ์ช้าว่ะ
คนสองแต่ทำไมกูที่สุดเลยกันเลย
อะไรนะ
<laughs> สุดท้ายสุดท้ายลิ้นมันพัน
เย็นเออเยี่ยม
อะไร
ลองสีก่อน แล้วก็มีสีขาวตัดนิดนึง
ฮะ
ไอ้ยใจเย็นดิอย่าเพิ่งมันจะถ้ากูวาดอันนี้พวกมึงจะออกทันทีเลย
อะไรวะอ๋อรู้แล้ว
อ๋อ รู้แล้ว
อันนี้เปล่าวะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าวาดไม่เสร็จอย่าวาดไม่เสร็จ
อ่า
เออ
อ๋อนะอ๋อ
เป็นของ iPhone
ไม่ใช่โฟนสัตว์
ถ้ามึงไม่มีสายอะเหมือนเลย
รู้แล้ว
ยังวาดไม่เสร็จอยากกูหาเลย
เหมือน AirPods เลย
อะไรวะ เฮ้ยรู้ละ อันนี้กูรู้ละแต่งานมาก่อน
อ๋อรู้แล้ว
เฮ้ยพิมพ์ผิด
อันนี้เปล่าวะ
ตกไทย
อ่า
เออแม่งพิมพ์ผิดเมื่อกี้มันพิมพ์ไม่โทรเฉยเลย
เอาวะเอาวะเอาวะโอ้ ย
กระเป๋า
เฮ้ยมันเป็นแม่งนำว่ะ
ถือทุกวันอะ กูถือทุกวันอะ
ไอพีไม่งแซง
ไม่หรอก
แรงเลยมึงที่โหลอยู่แล้ว
ใช่เมื่อกี้กูที่สามแล้วมันตอบถูกกูมันเลยแซง อันเนี้ยเลยอันนี้เลย อันเนี้ยง่ายๆเลย
อ๋อ
ง่าย มาสี่เหลี่ยมอีกอะ
<laughs>
ฮะ
อันนี้แน่เลยวะ
อ่ะ อ่ะกู
อะไรวะ
อะไร
คำใบ้ให้
โอ้โห
ยาว
โคตรยาว
อ่ะกูใบ้คำหน้าให้อ่ะ
อ๋อ
ว้าวไปละครับเฮ้ยแม่งนำว่ะ
ครับ
เก็บผมเช็ดเท้าไม่ถูกอ่ะไอ้
เอา
เช็ดตีน
ไอ้เฟิร์นเขียนอะไรเนี่ย
แล้วก็เหลือมาคนเดียวไม่เป็นไรหรอก
ไอ้วิน
เอาปกติบ้านก็เรียกผมเช็ดเท้าเขาเรียกผมอะไรกันวะ
มึงเขียนถูกแล้วเหมือนจะผิดนิดเดียวหรือเปล่า
เออ
เฮ้ยกูเขียนผมเช็ดเท้ากูเขียนผมเช็ดเท้าลดราคาได้ป่าวะ
ถูกไหม
เออทำไมตอนนั้นผิดวะสงสัยละ
เออไม่แบบ
อ๋ออันนี้ดีกว่าเอายาก
ใจ คน
อะไรวะ
คอยมา
แน่นอนอันนี้แน่นอนเชื่อกูเชื่อกูเชื่อกูอันนี้แน่นอน
อันนี้เหรออันนี้เหรอ
อันนี้เอาไม่ใช่
อันไหนเหรอ
ๆเอ้ย
ฮะ
อันนี้เหรอ
ผิดเลยวะ
เอาไม่ใช่
ง่ายง่าย
อ๋อมันต้องยาวกว่านี้แน่นอน นี่ไงเออ
เอาอะไรวะ
ต้องยาวกว่านี้ไม่มันคือเทียนทำเสน่ห์
เยลลี่ของหมาหรือเปล่า
<laughs>
รู้จักเยลลี่หมาปะ
เออเอาว่าเอาว่า
หนีไฟฟ้าว่ะ อะไรครับนี่
แล้วใครเขาเขียนพล็อตวะ
มันวาดไงวะยี่ผาย
อะไรอะ
อืมมีกูว่าข้างวาดด้านเดียวพอนะ ว่าไงวะ อ่ะ กูไม่ได้ทำไมมันแปลกวะ
อะไรเดี๋ยวมึงเดี๋ยวเฟิร์สเอา
อะไรวะ
ไปแล้วครับ
ไม่ได้ก็ไม่ได้
อ๋อ
ถุงเท้า
อะไรของมึง
ถุงเท้า
ไอ้
ไอ้เวนเดี๋ยวช่องกูบิน
กูวาดเกลียดรองเท้าให้ดู
ไอ้เฟิร์สเป็นห่วงอย่างนี้จริงๆนะเว้ย
มาสี่เหลี่ยมอีกแล้วว่ะ
มาสี่เหลี่ยมอีกแล้วอะไรวะ
อ้าว
ถูกเฉยลองพิมพ์
เอาอะไรอ่ะ
กูไม่คิดว่ามันจะง่ายขนาดนี้
เออมันง่ายเว้ย
อ่ะ
<laughs>
เอากูที่
ที่สาม
ที่หนึ่งเลยครับผม
สามเอากูที่สุดท้าย
ที่หนึ่งครับอ่านชื่อผมด้วยมันอ่าน
โอ้โห
สองแล้วครับอืม
ว่าอะไร
โอ้โห
ที่สองแล้วครับ
เลขที่สุดท้ายเฉย
ก็ขับนั้น
ที่หนึ่ง
โอเคครับผมก็จบคลิปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับไปแล้วไว้เจอกัน
แจกวับแจกวับใครติดวับ แจกวับ แจกวับโป๊ะ
จะวับ
วาร์ปทุกคน
จะวับ วับจะวับ
กูไม่รู้จะหาจากไหนด้วย
ต้องดีดนิ้วดีดนิ้ว
แต่แจกไปก่อน
ดีดนิ้ว
ไปแล้ว ไว้เจอกันใครอยากให้เล่นอีกก็คอมเมนต์มาเยอะๆนะครับก็ เดี๋ยวผมไปแล้วกดไลค์
ติดไลค์มาเยอะๆครับ
กดไลค์ด้วยนะกดไลค์ด้วยนะ
เป็นสิ่งของเป็นสิ่งของ
ไปแล้วไปเจอกัน
เปลี่ยนห้องเปลี่ยนห้อง